7 วิธีการนะครับในการสร้างธุรกิจ MLM ที่สามารถทำการตลาดในการสปอนเซอร์ทีมงาน downline ใหม่ได้นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาครับบอกวิธีการในการที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถสร้างธุรกิจเครือข่ายให้ยั่งยืนได้ โดยในสิ่งที่ ทุกคนเนี่ยต้องรู้ในสิ่งที่ ในการเริ่มต้นแรกนะครับ เวลาของส่วนใหญ่นะครับในการที่เราสร้างในเรื่องของธุรกิจเครือข่าย เราต้องสปอนเซอร์เพื่อทำให้เราเนี่ยมีองค์กรนะครับให้เติบใหญ่นะครับ แล้วก็สร้างลงลึกไปถึงชั้นที่ 5 ที่ 6 ได้ จะทำยังไงบ้างนะครับ ผมมีวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถนำเทคนิคของผมเนี่ยไปใช้ได้นะครับ เทคนิคที่สามารถช่วยให้เราเนี่ยนะครับสามารถสปอนเซอร์ทีมงานใหม่ได้ นั่นคือการใช้อินเทอร์เน็ตครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าในการใช้อินเทอร์เน็ตยังไงให้เราเนี่ยสามารถสปอนเซอร์คนได้ เคยคิดไหมครับว่าสปอนเซอร์คนไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีผลตอบรับกลับมานะครับ ไม่มีการติดตามผลนะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่คุณต้องรู้ในเริ่มต้นแรกก็คือ 1 คือการพัฒนาตัวเองนะครับ ในที่นี้หมายความว่าถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในการตลาดออนไลน์ หรือธุรกิจที่ต้องสปอนเซอร์คุณ ต้องพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นนะครับ ในคำแนะนำคือหมายความว่าวันนี้เราไม่จำเป็นต้องบอกว่าเราใช้ระบบในเรื่องของการสอนนะครับ แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยบริษัทเนี่ยเขาสอนให้เราเนี่ยนะครับพัฒนาเรื่องของตัวของเราเองนะครับ แม้กระทั่งว่าในการทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับ การที่เรามีที่ปรึกษานั่นหมายความว่าคุณต้องหาที่ปรึกษาในเรื่องของธุรกิจนั้นๆนะครับ เข้ามาเพื่อทำให้เราเนี่ยมีความรู้ในการที่ จะทำธุรกิจนะครับในธุรกิจหนึ่งในบนโลกออนไลน์เนี่ยนะครับให้เราเนี่ยประสบผลสำเร็จได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคุณเองเนี่ยนะครับในข้อที่หนึ่งคุณต้องหาโค้ชหรือว่าที่ปรึกษาของคุณนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับ ไขข้อข้องใจในเรื่องของการทำธุรกิจตรงไหนที่ไม่เข้าใจลองปรึกษาโค้ชตรง ที่เราเนี่ยอยากจะรู้จักให้เขา เข้าไปพูดคุย ในเรื่องของปัญหาให้กับทุกคนได้นะครับ อย่างข้อที่2นะครับ การตั้งเป้าหมายนะครับให้กับตัวเองเพื่อสร้างผลลัพธ์และก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการที่เราเนี่ย นะครับทำธุรกิจไปแล้วเนี่ยเราต้องตั้งเป้าหมายให้กับตัวของเราเอง อะไรคือเป้าหมายที่แท้จริงในการที่เราเนี่ยไม่หยุดยั้งในการที่ เราจะต้องสร้างเป้าหมายในเรื่องของรายวันนะครับรายเดือนรายปี นั่นคือเป้าหมายของเราในส่วนของข้อที่2นะครับส่วนข้อที่3นะครับวันนี้ การที่เราจะเก่งขึ้นเราต้องรู้ว่าการตลาดนะครับหรือการลงมือทำของเราทุกวันทุกวันเนี่ยนะครับวัดผลวิเคราะห์ผลนะครับง่ายๆครับถ้าวันนี้เราจะสร้าง downline หรือคนที่จะมาเป็นสายงานในใต้องค์กรของเราในการทำธุรกิจเครือข่าย จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ในการเรียนรู้เรื่องของการตลาดของเราเนี่ยเข้ามานะครับ ทำการตลาดออกไปให้ทุกคนเนี่ยรู้จักกับเราอย่ากลัวครับในการที่เราจะเติบโตในการทำธุรกิจกับเรานะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เรา แนะนำไปหรือเราดูวิดีโอของผมนะครับและนำเทคนิคที่ผมบอกเนี่ยลองไปใช้ดูนะครับนี่คือขั้นพื้นฐานต่อไปที่เราอยากจะทำแล้วก็นำเสนอให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้เอาเทคนิคของผมไปใช้นะครับ3นะครับในการที่ส่วนข้อที่3ส่วนย่อยนะครับก็คือการสร้างรายชื่อจากระบบอีเมลนะครับระบบอีเมลเป็นระบบที่สามารถสปอนเซอร์คนได้ไร้ขีดจำกัดครับนั่นหมายความว่าระบบอีเมลเนี่ยนะครับเข้ามาในเรื่องของการทำการตลาดในเมืองนอกเนี่ยค่อนข้างที่จะมากแต่ในเมืองไทยใช้แค่ในเรื่องของการยิง ad นะครับแล้วก็การใช้ไลน์แต่ผมแนะนำให้นะครับว่าทางออกที่ดีนะในเรื่องของการทำการตลาดคือการใช้ระบบอีเมลเข้ามาลองนึกภาพตามนะครับถ้าวันนี้คุณเองเนี่ยมีระบบ list รายชื่อที่ยิงออกไปแล้วก็เขากรอกข้อมูลเข้ามามี 10,000 รายชื่อนะครับในระบบ list อีเมลของเรานะครับในการที่เราเองเนี่ยนะครับจะสามารถสร้าง downline หรือขายของอะไรก็แล้วแต่ให้กับคนที่เขากรอก list รายชื่อเข้ามาในระบบอีเมลของเรามันจะเป็นค่อนข้างที่จะง่ายครับ และมันไม่ใช่สิ้นเปลืองในเรื่องของงบประมาณในการยิง ad หรือทำการตลาดออกไปนะครับแค่เรายิง ad แค่ไม่กี่ครั้งเองนะครับและให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาในระบบอีเมลของเราเราสามารถสอนให้ทำให้ผู้คนมากมายที่สนใจเรื่องของการทำการตลาดหรืออุตสาหกรรมในเรื่องของการสปอนเซอร์คนเข้ามาแบบไม่มีหยุดยั้งนะครับแล้วก็ไม่มีวันตันในเรื่องของการทำธุรกิจแล้วก็สามารถสปอนเซอร์ในเรื่องของการทำ downline ได้นะครับส่วนข้อที่ย่อยออกมาหมายความว่าถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ทำการตลาดอยู่แล้วในสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้คือหมายความว่าเราเองเนี่ยต้องสร้างบล็อกขึ้นมาบล็อกในที่นี้หมายความว่าบล็อกที่ไม่ใช่ทำการตลาดในเรื่องของการเขียน การขายสินค้าออกไปนะครับบอกในที่นี้หมายความว่าเราต้องสอนให้คนเนี่ยรู้ว่าสิ่งที่เราสอนออกไปสื่อสารออกไปทำให้ผู้คนมากมายต่างชื่นชอบในสิ่งที่เราทำนะครับรักอยากที่ติดตามที่เรานำเสนอออกไปอย่างไม่มีที่วันจบวันสิ้นนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญนะครับในข้อที่4นะครับในข้อที่4เนี่ยนะครับการที่เรามีความคิดที่ไม่หยุดยั้งในการพัฒนาของตัวเองนั่นหมายความว่าช่วงวันนี้เรามีความท้าทายที่อยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการสร้างนะครับ ระบบที่จะสามารถสปอนเซอร์ผู้คนมากมายต่างเข้ามาหากับเราได้จงไม่หยุดยั้งนะครับในเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็ทำสื่อต่างๆนะครับลงบนโซเชียลมีเดียต่างๆได้แบบ ไม่หยุดยั้งนะครับลงแบบที่แพลตฟอร์มที่เราไม่ต้องใช้เงินก็ได้ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเขียนบทความไปเรื่อยๆนะครับส่วนข้อที่5ครับคนนี้การทักษะที่ดีคือการเป็นผู้นำที่มี ผู้นำที่เป็นคนที่กล้านะครับที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ เกิดในเรื่องของการที่จะทำให้เราเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของอุตสาหกรรมนั้นๆออกไป เช่นผมยกตัวอย่างนะครับถ้าวันนี้คนอยากจะลดน้ำหนักคุณก็สอนให้เขาเนี่ยลดน้ำหนักเป็นวิธีการแบบไหนบ้างที่ไม่ใช่เรื่องของการขาย ส่วนความสวยความงาม ถ้าวันนี้เราอยากจะสปอนเซอร์คนพวกนี้เข้ามาในกลุ่มที่เราอยากจะขายสินค้าให้เขาสอนยังไงให้มีเทคนิควิธีการในการให้เขาเนี่ยตัดสินใจซื้อสินค้า ลองคอมเมนต์ใต้วิดีโอของผมดูครับ ผมจะมาแบ่งปันวิธีการตรงนี้ให้กับทุกคนนะครับ ได้เอาเทคนิคของผมไปใช้ดูนะครับ6นะครับคุณเนี่ยระบบแห่งความสำเร็จที่แท้จริงเนี่ยคือการสร้างระบบที่เป็นอัตโนมัติแบบง่ายๆ นั่นหมายความว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ 90% ในการสร้าง downline เนี่ยไม่รู้ว่าวิธีการในการสร้างระบบที่เป็นอัตโนมัติในการทำซ้ำและให้ คนใหม่เนี่ยเข้ามาทำธุรกิจแล้วก็ แบ่งปันผลประโยชน์ในเรื่องของการสร้าง downline แล้วก็ระบบเนี่ยอัตโนมัติเนี่ยให้กับผู้คนมากมายเอาไปใช้ได้ยังไงบ้างนะครับ ผมมีข้อมูลที่สำคัญที่จะบอกว่าการสร้างตัวแทนหรือว่าผู้จัดจำหน่ายตัวคนใหม่ๆ ต้องทำยังไงบ้าง 1 ก็คือการโทรหาทีมนะครับสำหรับคนใหม่นะครับ แล้วก็ 2 คือการจัดประชุมนะครับสำหรับออนไลน์นะครับ 3 คือวันนี้การดำเนินประชุมนะครับในเรื่องของการอบรมผ่านสัมมนาแบบออนไลน์นะครับ ข้อที่ 3 ก็คือการที่โทรแบบ 3 ทางนะครับ เพื่อเปิดโอกาสให้กับลูกค้าใหม่ๆเนี่ยนะครับ เข้ามาสอบถามหรือคนที่เขาสนใจเรื่องของการทำธุรกิจและปิดการขายได้นะครับ ส่วนข้อที่4นะครับจะเป็นในเรื่องของการสร้างนะครับกลุ่ม Facebook ใหม่นะครับ ที่เป็น Facebook กลุ่มปิดเอาไว้ให้ผู้คนมากมายนะครับ เข้าไปนะครับพูดคุยเรื่องของการขายสินค้าอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ให้คำแนะนำนะครับ วิธีการต่างๆไปนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ ส่วนข้อที่7นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ การโปรโมทเรื่องของการสร้างแบรนด์นะครับ ที่ไม่ใช่แบรนด์ของบริษัท หรือแบรนด์ของการตลาดเรื่องของสินค้า ผมก็จะบอกว่านะครับ วันนี้เรามีเว็บไซต์หรือยังถ้ายังไม่มีเว็บไซต์นะครับ คุณต้องลองทำเว็บไซต์ดู เว็บไซต์ในที่นี้หมายความว่าไม่ใช่เว็บไซต์ในเรื่องของการขาย แต่เป็นเว็บไซต์ในเรื่องของการ branding ในเรื่องของการสอนวิธีการอะไรต่างๆ ที่จะสามารถทำให้เขาเนี่ยรู้ในสิ่งที่เขานะครับต้องการนะครับ มีความแตกต่างนะครับ แทนที่เราจะโปรโมทเรื่องของสินค้าสินค้าสินค้าโพสต์ขายรีวิวรีวิวรีวิวนะครับ เปลี่ยนเป็นการที่เราสอนวิธีการที่สปอนเซอร์คนยังไงนะครับ สอนสินค้ายังไงนะครับ หรือนะครับสอนเขียนบทความสอนบล็อกนะครับ ให้กับผู้คนมากมายเข้ามา แต่จริงๆแล้วในการสร้างบล็อกเนี่ยนะครับ เราสามารถติดลิงก์ Affiliate ไปลงไปนะครับ เพื่อสามารถสร้างรายได้ในเรื่องของผู้คนที่เข้ามาในเว็บไซต์แล้ว เขาอ่านนะครับบทความของเราแล้วเขาได้ เขาได้ความรู้เราก็จะได้เงินจากการที่เราเขียนบทความลงไปนั่นเอง นี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับ 7 สิ่งที่สำคัญในการที่เราจะต้องเริ่มต้นในการสร้างนะครับ เพื่อจะทำให้เราเนี่ยสามารถสปอนเซอร์ downline คนใหม่ได้นะครับ และสิ่งที่สำคัญนะครับถ้าวันนี้เรายังไม่มีแบรนด์ของตัวเองนะครับ จงสร้างแบรนด์ของตัวเองและสร้างบล็อกของตัวเองเข้ามานะครับ เพื่อทำให้เราเนี่ยนะครับมีผู้คนติดตามในบล็อกของเรา แล้วก็ สร้างในเรื่องของทำวิดีโอออกไปนะครับ และรวมไปถึงการสร้างช่อง YouTube ของเรานะครับ เพื่อจะทำให้ทุกคนนะครับสามารถมีผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นนะครับ เอาละครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปวิดีโอถัดไป อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือน เพื่อทำให้ ไม่พลาดนะครับ ในสิ่งที่ผมแบ่งปันไป อย่าลืมเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปครับ